พาดารามาดูหนังวันนี้กลุ่มไม่หวานพันวานชวนพี่แอดจีราภา ปัญจศีลป์นะครับพี่ตุ๊กตาจินดานุชนะครับแล้วก็บรรดานักพากย์ที่เป็นนักพากย์อาวุโสนะครับมาดูหนังแล้วก็มารดน้ำดำหัวในกิจกรรมรอบพิเศษนะครับเดือนเมษายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับกิจกรรมรอบนี้จะเป็นรอบพิเศษจริงๆนะครับเนื่องจากว่าตอนนั้นเราได้ฟิล์มหนังมานะครับแล้วก็หานักพากย์หนังนะครับก็ได้นักพากย์คนนี้แหละครับพี่มหานครนะครับที่นั่งอยู่คนที่สองจากขวามือนะครับแล้วก็พี่พัชรีพรนะครับเลขาสมาคมนักพากย์หนังนะครับ คุณวิวัฒน์นะครับก็ช่วยกันนะครับเพื่อที่จะลองดูนะครับว่าถ้าเราฉายหนัง สิบหก มม.ภาคสดๆแบบดำน้ำนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก่อนจะฉายหนังก็มีกิจกรรมร้องเพลงนะครับนี่พี่แอดจีราภา ปัญจศีลป์ร้องเพลงนะครับพี่พัชรีพรนะครับที่เป็นนักพากย์หนังนะครับก็ร้องเพลงนะครับ แล้วก็สมาชิกกลุ่มใบหวานวันวานนะครับนี่คุณจุ้ยนะครับคุณ น้ำขิงนะครับนี่พี่ตุ๊กตาจินดานุชนะครับ ก็ร้องเพลงกันสนุกสนานนะครับเลขาแตงนะครับคุณสุนะครับน้องน้ำนะครับ หลายท่านนะครับร้องเพลงนะครับคลิปนี้จะค่อนข้างสั้นนะครับเนื่องจากว่าเน้นไปที่ รดน้ำดำหัวนะครับแล้วก็ร้องเพลงสนุกสนานนะครับและในงานนี้พี่แอดจีราภา ปัญจศีลป์ซึ่งเป็นดาราทองพระราชทานรุ่นเดียวกับพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับก็นำเหรียญดาราทองนั้นมาให้ดูด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงที่เป็นการร้องเพลงนะครับนี่นักพากย์รุ่นอาวุโสนะครับ พี่ตุ๊กตาก็เอาช่อดอกไม้ไปมอบไปไหว้นะครับเนื่องในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยนะครับสงกรานต์นะครับ ก็มีอีกหลายท่านนะครับเดี๋ยวก็จะเห็นนะครับ พี่วิวัฒน์นั่งอยู่นะครับ นี่ก็ เสื้อสีเขียวนั่นก็เป็นอดีตนักพากย์นะครับ รุ่นอาวุโสนะครับแต่ว่า พี่พัชรีพรอยู่ข้างหลังนะครับ ส่วนนักพากย์ที่นั่งอยู่ที่โต๊ะนั่นก็คือมหานครนะครับซึ่งจะมาพากย์ สดๆแบบดำน้ำให้ดูนะครับว่าสมัยก่อนเป็นอย่างไรในพี่วิวัฒน์นะครับ นี่น่าจะเป็นคุณพยุงนะครับ รอบนี้เป็นรอบพิเศษเนื่องในวันเทศกาลปีใหม่ไทยนะครับเดือนเมษายนนะครับก็มาจัดกันที่โรงหนังศรีศาลายานะครับพี่ตุ๊กตากำลังจะเอา ช่อดอกไม้ไปมอบให้กับนักพากย์ที่จะพากย์โชว์ในวันนี้นะครับ นามพากย์ก็คือมหานครนะครับ และต่อจากนี้นะครับมาดูนี่พี่แอดจีราภากับพี่ตุ๊กตาจินดานุช นี่คือวันที่รับ รางวัลนี่คือดาราทองนะครับ นี่นะครับเหรียญดาราทองนะครับที่พี่แอดจีราภาได้รับมา อันนี้คุณอุดมฤทธิเรกนะครับเป็นคู่ชีวิตของพี่แอดจีราภานะครับเป็นผู้สร้างหนังนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการพากย์สดๆโดย พี่มหานครนะครับผมก็นั่งเป็นเพื่อนอยู่ข้างๆนั่นแหละครับคลิปชุดนี้ค่อนข้างสั้นนะครับจะมีอยู่ประมาณสักแค่นี้แหละครับที่จะให้ดูนะครับเนื่องจากว่าพี่ตุ๊กตาจินดานุชแล้วก็พี่แอดจีราภานั้นพวกเราเคยสัมภาษณ์ไปหลายครั้งแล้วนะครับครั้งนี้ก็เลยไม่ได้ สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ หนังจบก็ออกมาทานของว่างกันนะครับก่อนที่จะกลับบ้านนะครับถ่ายรูปถ่ายอะไรนะครับนี่ครับบรรดาสาวๆกลุ่มวัยหวานวันวานนะครับ แต่งชุดไทยนะครับ ต้อนรับสงกรานต์กันนะครับ พี่แต๋วนะครับ พี่ตุ๊กตาจินดานุชนะครับ ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับคุณจุ๊บนะครับก็จะหมดเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับกิจกรรมของกลุ่มวัยหวานวันวานในชุดนี้นะครับ